ท่านสาธุชนกำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2565 แรม 8 ค่ำเดือน 12 เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ปหุสุตโตปิ เจโหติ สีเลสุ สุสมาหิโต อุภเยนะนังปสังสันติ สีลโตจะ สุเตนะจะ แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ถ้าเป็นพหูสูต มั่นคงดีในศีล บัณฑิตย่อมสรรเสริญเขาด้วยคุณสองประการ คือด้วยศีลและด้วยสุตะ คำว่าพหูสูตได้แก่ความเป็นผู้ได้เรียนได้ฟังมามาก ในชีวิตประจำวันของพุทธบริษัทเรา จึงควรอยู่ด้วยการศึกษาเรียนรู้ โดยเฉพาะ ศึกษาเรียนรู้ในหลักปฏิบัติเรื่องของทาน ปฏิบัติในเรื่องของศีล ปฏิบัติในเรื่องของการเจริญภาวนา และ ปฏิบัติศึกษา ในเรื่องทางธรรม ท่านใช้คำว่าศีลสิกขา จิตสิกขา ปัญญาสิกขา เพราะคำว่าศึกษาก็คือสิกขาอย่างเดียวกัน แต่มีข้อเรียกหรือว่าข้อปฏิบัติ ที่จะทำให้เราเข้าใจในเหตุผล ว่าสิ่งใดเป็นอกุศล ต้องตัดสิ่งนั้นให้ขาดไปด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าสอนให้วิเคราะห์วิจัยเรื่องราวต่างๆตามสภาพที่เป็นจริง จงเป็นอยู่ด้วยสติปัญญามีความรู้เท่าทันต่อสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง ตัวรู้ก็คือตัวปัญญา รู้ทันก็คือสติ เมื่อมีการศึกษาค้นคว้ามากขึ้น ปัญญาความรู้ความฉลาดก็จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติในเรื่องนั้นๆบุคคลใดมีการศึกษาค้นคว้าในไตรสิกขา เห็นตามความเป็นจริงแล้ว บุคคลนั้นมีจิตใจมั่นคงอยู่ในศีล คือความซื่อสัตย์ ความอดทน รู้จักบังคับตนเอง ในเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และอารมณ์ที่มากระทบอายตนะทั้ง6ประการ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ คนเราถ้ามีความอดทนก็จะไม่พ่ายแพ้ต่อกิเลสหรือสิ่งที่มายั่วยุ แต่ใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะสิ่งนั้นๆให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าอะไรควร ทำให้เกิดมีอะไรควรละ บัณฑิตผู้รู้จึงควรอยู่ด้วยปัญญา และรอบรู้ในกฎของธรรมชาติ เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลทั้งหลายก็ย่อมยกย่องเชิดชูสรรเสริญ ผู้เป็นพหูสูตสมบูรณ์ด้วยศีล และเป็นผู้มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังคลื่นสถานี 107 อา วันนี้เป็นวันพระ กลางเดือน <coughs> พฤศจิกายน เดือนนี้ก็ ผ่านอ่านบุญมาหลายงาน <laughs> นี่เมื่อวาน <coughs> ทางคณะสงฆ์กองพระก็มีการ สอบ ทำศึกษาสำหรับนักเรียนแต่ว่า คณะสงฆ์นี้เป็นผู้จัดผู้ดำเนินการ ทางเรื่องของการสอนและการให้เด็กได้สอบ ถือว่าเป็นการส่งเสริมพระศาสนาก็เสร็จสิ้นไปอีกวันหนึ่งแล้ว เพราะวันนี้วันที่16ก็มา กึ่งกลางเดือนแล้วล่ะ <laughs> เวลา <coughs> แต่ละวันผ่านไปไวจริงๆเลย พุทธภาษิตเบื้องต้นนั้นได้พูดถึงเรื่องของ ศีลและก็ปัญญาสุตะ ในการดำเนินชีวิต จริงๆแล้ว ศีลนั้นมันมีมากมายหลายข้อ แต่ฆราวาสญาติโยมนี้เราเน้นกันแต่เรื่องของศีลห้า นะ เอาละวันนี้จะพูดถึงเรื่องของศีลที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะก่อนที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้านั้น เป็นพระโพธิสัตว์ มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจ ศีลที่ทำให้ <coughs> พระพุทธเจ้า มีบทบาทสำคัญในการสร้างคุณงามความดีนี้ เป็นศีลข้อที่สอง เกิดเรื่องของ ความ ซื่อสัตย์ ต่อบุคคลอื่น คือไม่ลักขโมย แล้วก็ บุคคลที่มาเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ที่จะนำมาเล่าในวันนี้นี่เป็น บุคคลที่มีบทบาทมาก ที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางศาสนา เป็นการข้ามภพข้ามชาติกัน แต่ว่าเป็น หนังภาพยนตร์ละครวันนี้ก็เหมือนกับ พระเอกกับตัวโค้งมาพบกัน <laughs> แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวคอยฟังในตอนท้าย <coughs> วันนี้จะพูดในเรื่องของศีลข้อที่สอง ศีลข้อที่สองก็เกี่ยวกับเรื่องของ การลัก หรือว่าการถือเอาสิ่งของของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต จริงๆแล้ว การถือเอาของผู้อื่น โดยความทุจริตหรือไม่ชอบธรรม ไม่เป็นไปโดยธรรมะไม่เป็นไปโดยหลักการทางศาสนานี่มีชื่อเรียกหลายชื่อนะ อย่างเช่นว่าอะไรมั่ง <coughs> อย่างเช่นคำว่าโจรกรรม เป็นการกระทำของโจรนี่ คำว่าลัก คำว่าลักกันนี้ชัดเจนตรงตัว หมายถึงว่าขโมย เวลาเจ้าของก็ไม่เห็น เป็นกิริยาที่ถือเอาสิ่งของของผู้อื่นโดยอาการลักษณะของโจร ที่เจ้าของก็ไม่ทันเห็น ของที่เอามันก็มีดัง เรียกภาษากฎหมายก็เรียกว่าทรัพย์วิญญาณกทรัพย์ ทรัพย์ที่มีวิญญาณ <laughs> อย่างเช่นอะไรทรัพย์ที่มีวิญญาณ หลักวัวหลักจางหลักมาหลักไก่หลักเป็ด <laughs> หลักสัตว์ที่มีวิญญาณ แล้วก็ที่เป็นอวิญญาณกทรัพย์คือทรัพย์ที่ไม่มีวิญญาณครอง อย่างเช่นว่าสิ่งของที่ดินไรนา เนี่ย สิ่งของนี้ไม่มีวิญญาณแต่ก็มีการลักกันได้ นะ และบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะไม่บอกว่าเป็นของใครโดยชื่อ แต่ มีผู้ถือกรรมสิทธิ์หรือผู้ครอบครองอันนี้ก็จะเป็น ผู้ดูแลและก็ผู้ห่วงแหน รวมไปถึงที่ของสงฆ์ที่ธรณีสงฆ์วัดวาอารามต่างๆ ที่ของส่วนรวม ที่เป็นสาธารณประโยชน์ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เพราะว่ามีจำนวนประชากรมากขึ้น คนที่ไปรุก สถานที่เป็นสาธารณประโยชน์นี้มีเพิ่มขึ้นมากขึ้น อย่างเช่นเราไปทำมาหากินในที่ของหลวงปะนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆมันไป เปิดร้านอาหารเปิดร้านขายกาแฟข้างต่างปะนั้นนี่ <laughs> ตอนแรกว่าให้ทำเป็นรถเข็นเล็กๆแต่อ๋อพอขายดีทำตาย ก็เป็นร้าน เทปูน <laughs> ทำภาษาไทยเราก็ทำให้จับจุดก็ <laughs> ที่นั่นแหละเพราะว่าต่างหลวงต่างการก็ต้องการเทดินคืน ก็ตกเรือต้นตกใหญ่ก็ไม่พอใจกันแล้ว แต่ว่าลืมคิดไปตอนแรก เราไปจ่ายตีของสาธารณชนก็สาธารณประโยชน์มาทำประโยชน์ส่วนตนไปเนี่ยอันนี้ไม่ถือว่าเป็นการขโมยแต่เป็นจัดในปริศว่า ลักพื้นที่เหมือนกัน <laughs> จัดในข้อที่เรียกว่าลัก เอาคำที่สอง คำที่สองนี่ เอาของคนอื่นก็เรียกว่าชก <laughs> ชกนี่ลักษณะการเหมือนของงูเหมือนของสัตว์บางประเภทใช่ไหมเวลามันทำลายชก ชกก็คือช่วยเอาอย่างเร็ว <laughs> ชกนี่คือชิงเอาทรัพย์ของเจ้าของต่อหน้าเลยต่อหน้าเจ้าของเจ้าของเห็นอยู่ชก เป็นกิริยาที่ว่า พอจังหวะเจ้าของเพื่อก็ ชกเลย <laughs> ภาษาไทยเรามีคำก็เรียกว่าโจ <laughs> เนี่ยชิงกันต่อหน้าเลย คำที่สามนี่เรียกว่ากันโชก กันโชกหมายถึงการขู่ให้กลัวแล้วทับ หรือว่าเจ้าของให้โดยความไม่เต็มใจนะ ให้ด้วยความหวาดกลัว เป็นกิริยาที่แสดงอำนาจให้เจ้าของตกใจกลัวและยอมมอบสิ่งของนั้นให้กับตน หรือบางคนมีอำนาจในทางกฎหมาย อำนาจในทางราชการก็ไปข่มขู่ไปอ้างอะไรแบบนั้น นี่เป็นประเภทกรรโชก <coughs> อาตมาจำได้สมัย เรียนประถมนี่จะมี เพื่อนนักเรียนคนหนึ่งในห้องนี่เป็นเหมือนอันธพาล คือเวลาเขาเอาของใคร นายคนนี้ก็ไปกู้กัน อย่างเช่นว่าเอ็นเพื่อนมีปากกาสวยๆลายดามนี่ก็ไปกู้ นายเอามาจ่ายกันบ้างดิก็ เด็กที่กลัวก็เอาไว้แล้ว ถึงบางทีก็ไปกู้เบียร์ เพื่อน พ่อแม่ให้เบียร์ไป5 บาท 10 บาท <laughs> นายอันธพาลคนนี้ก็ไปกู้ นายเอาเบียร์มากินด้วยมั้งดิ ไม่ให้ตกตัวเดียว นี่ลักษณะเมื่อเรากรรโชกกันก็ต้องง่ายแล้วนะ ง่ายเพราะความกลัวนี่เรียกว่า ตกกรรโชก จะมี <coughs> หรือว่าปล้นคำต่อไปเรียกว่าปล้น ปล้นนี่เป็นการจ่ายกำลังมากกว่า1คนนะ เป็นการรวมหัวกันหลายคน เพื่อแย่งชิง ทรัพย์ ที่เจ้าของเขาอาจจะไม่ได้ตั้งตัวหรือไม่รู้ตัวก็ได้ เนี่ยเหมือน ยกกองไปปล้นในสมัยก่อนนี่มี เรื่องราวมากใช่ไหมแถวบ้านปัตตาลุงบ้านเรามีการปล้นวัวปล้นควายกันใช่ไหม เรื่องปล้นจับสิ้นเงินทองก็มี แต่ว่า ภาษาไทยก็จะเรียกคำว่าอุกใช่ไหมโจรอุกก็แล้ว โจรขึ้นบ้านแล้ว เนี่ยพาอาวุธไปด้วยเรียกว่าไปปล้น ไปปล้น คำที่ห้าเรียกว่าตู่ <laughs> ไม่มีบิ๊กนะไม่ใช่บิ๊กตู่นะ <laughs> คำว่าตู่นี่คืออ้างหลักฐานพยานเท็จ หักล้างกรรมสิทธิ์ของผู้อื่น หรือกริยาที่รองเอาของผู้อื่น ซึ่งไม่ได้อยู่ในมือตน ตนไม่ได้ครอบครองอยู่เลย แต่ว่าอ้างสร้างหลักฐานสร้างพยานเท็จขึ้นมา เพื่อหักล้างกรรมสิทธิ์ของผู้อื่น ตู คือไปตู้ก็กูเดินโดยสร้างพยานเท็จสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมานี่ก็เรียกว่าตู้ ต่อไปคำว่าช่อ <laughs> คำว่าช่อคนใต้ชอบใช้คำนี้ขี้ช่อขี้โกง ขี้ช่อ ช่อก็คือโกงนั่นแหละตกละ <laughs> ลักษณะเดียวกัน กิริยาถือเอาสิ่งของของผู้อื่น ที่อยู่ในมือของตนนี่ หรือโกงเอาทรัพย์ของคนอื่น เนี่ย โกงคือไม่ตรง <laughs> ช่อ ส่วนมากบ้านเราช่ออะไรกัน ช่อสิ่งของไม่ใหญ่มากต้นมากนะ เช่นว่าการค้าขายของนู่นนี่นี่อาจจะช่อกัน ต่อไปคำว่าลอก ลอกก็คือสร้างเรื่องปั้นเรื่องให้เขาเชื่อ เพื่อที่เขาจะได้มอบทรัพย์ให้แก่ตนเอง ตอนนี้ลอกกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โทรมาลอก ว่าเนี่ย คุณนี่ไปทำสัญญาไปทำสัญญาตัวนั้นตัวนี้ไว้ เพราะฉะนั้นนี่ คุณมีความผิดทางกฎหมาย แต่เพื่อให้ งดเว้นการดำเนินคดีนี่ต้องโอนเงินมาเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ของตำรวจจะ ยับยั้งเรื่องไว้ให้ หลอกคนที่ไม่มีการศึกษาหรือคนที่เขาเชื่อง่ายได้ ลงเชื่อมาไล่ๆแล้ว <laughs> โอนเบี้ยไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เป็นแสนแสนล้านล้านบาทนะ ตามข่าวนั้นตอนนี้ หลักร้อยล้านพันล้านโน่ถ้ารวมกันแล้ว อันนี้พวกนี้ไปหลอกก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ใจคำว่าหลอกปั้นเรื่องแต่งเรื่องขึ้นมา หยดรุ่งๆไปพวกนี้นายปนนายปั้นไปเที่ยวไปหลอก ต่อไปคำว่าลวง <coughs> ลวงคือกิริยาทำให้หลงผิด ถือเอาสิ่งของผู้อื่นโดยแสดง ของอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อให้เขาเข้าใจผิด ใจเลไปตัวบายเอาทรัพย์ เนี่ยเป็น ใจ เลคนเป็นเครื่องมือ ลวงให้เขาเชื่อ อย่างเช่นว่าการ จ่ายตราชั่งที่ไม่ได้มาตรฐานแบบนี้ นี่ก็จัดประเภท ลวงเหมือนกันเลย <laughs> ลวง ต่อไปคำว่าปลอม คำว่าปลอมก็คือไม่จริง คำว่าปลอมก็คือไม่จริง ทำไมเขาลงผิดว่าคนนั้นเป็นอีกคนหนึ่งหรือว่าจริงของนี้เป็นจริงของนั้น ของปลอมมัน อะไรเดี๋ยวนี้ คนเจอลอตเตอรี่กันใช่ไหมวันนี้ บางทีโตกับลอตเตอรี่ปลอมกันยัง อะไรจะหลักพลัดสลัดพลัดอะไรที่เขาจะเปลี่ยนก้าวกันอยู่ มีของปลอม เอามาใกล้ ของเลียนแบบชิ้นการเลียนแบบปลอม นะ คำว่าตราบัด <coughs> ตราบัดก็คือ ยืมกู้ ทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่นมาแล้วแล้วก็ โกงด้วยนี่ โกงเอาเฉยๆเลยตราบัด ตราบัด ภาษาไทยเรามีอยู่คำหนึ่งก็เรียกว่าปลิ้น ยืมเบี้ยก็แล้วไม่ให้เรียกว่าปลิ้น ภาษากลางก็เรียกว่าชักดาบ แต่นี่ในทางธรรมนี่ก็เรียกว่าตระบัด ยืมหรือกู้เอาทรัพย์สินของคนอื่นแล้วโกงเสีย คำต่อมาคำว่าเบียดบัง เบียดบังก็เหมือนกับการ ยักเอาไว้ ตอนเอาไว้ <laughs> เอาไปเป็นประโยชน์ของตัว เป็นลักษณะกิริยาที่ กินเจดกินเลย ก็เนี่ยเหมือนกับว่า เขาขยับขยายถนนใช่ไหม ทีนี้ผู้รับเหมา หรือ ทำ กติกาตกลงกับคนนั้นคนนี้ แล้วก็เอา ยางมาต่อยมั่งเอาน้ำมันรถมั่งใช่ไหม เนี่ยเบียดบังเอาไป ใกล้เอาไปแบ่งกัน อันนี้เรียกกินเทศกินเลยกินอิฐกินปูนกินยางมาต่อยกัน <laughs> เบียดบัง ต่อไปก็ว่า ซับเปลี่ยน ซับเปลี่ยนก็เหมือนกับว่าคน เอาเกือกรองเท้าจางดาวที่เขานิยมมัน ของเราโกเขาแล้วไปเปลี่ยนเอาของเพื่อนโกไหมนี่แหละซับเปลี่ยน <laughs> เอากล้องที่มีคุณภาพโดยว่าไปแลกกับกล้องที่ดีมาเต้น เนี่ย แอบจับหลักจับกล้องเพื่อนเนี่ยเรียกว่าซับเปลี่ยน คำต่อมาคือลักลอบ ลักลอบก็เหมือนกับว่าการเดินทางผ่าน เขตแดน ตะเข็บชายแดน ไม่เสียภาษี หลีกเลี่ยงภาษี เนี่ยยกกล้องสอนกล้อง เนี่ยลักลอบ ลักลอบก้ายยาบามั่งก้ายกัญชามั่ง ลักลอบ คำต่อมาเรียกว่า ยักยอก ยักยอกคือเอาทรัพย์ของผู้อื่นที่อยู่ในความดูแลของตน ไปโดยอาการทุจริต อย่างเช่นว่าตนมีหน้าที่คว้าสิ่งนั้นสิ่งนี้ดูแลสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ว่า ยักยอกเอาของเขามา เนี่ยเพราะตนเองมีสิทธิ์ดูแล นี่หรือว่าอยากย้ายใต้ที่ไปไว้ตรงนู้นตรงนี้ ถ้าไปนั่นก็ ย้ายบัญชีใช่ไหม จากบัญชี นี้ไปย้ายอีกบัญชีนึง จากชื่อคนนี้ไปไว้อีกชื่อคนนึง นี่ยักยอก มีไล่เจอนั่นทันวงนะเรื่องที่เกี่ยวกับการ ผิดศีลข้อที่สอง ส่วน อีกประเภทที่เป็นการอนุโลมเข้าลักษณะของการโจรกรรมหรือการลักได้ มีอยู่ อีก3อย่างก็คือ การ <coughs> รวมรู้สมคิด ภาษาธรรมะเขาเรียกว่าการ ลักษณะส้มโจร คือสนับสนุนให้มีการโจรกรรมอย่างเช่นว่าเรารับซื้อของโจรมาเลย เขา โจรลักอะไรมาขายเนี่ยเรารับซื้อไว้เรียกว่าเป็นอาการส้มโจร ประการต่อมาก็คือว่าปอกหลอก ปอกหลอกคือทำให้เขาเชื่อ แล้วล่อลวงเอาทรัพย์เข้าไป หรือกริยาที่ว่าคบคนอื่นโดยอาการไม่ซื่อสัตย์ เพราะว่ามุ่งหมายหรือหวังแต่ทรัพย์สินผลประโยชน์อย่างเดียว เพราะว่าเขา หมดเนื้อหมดตัวสิ้นเนื้อประดาตัวก็ตีจากหรือว่าทุ่มทิ้งไปเลย นี่เป็นลักษณะของปอกหลอกจัดเข้า ในลักษณะของโจรกรรมเหมือนประเภทหนึ่งเหมือนกัน นะ รับ สินบน รับสินบนก็เนี่ยตรงตัวแล้วเดี๋ยวนี้เราได้ยินกันมากใช่ไหม อย่างเช่นเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจบางอย่าง แล้วก็ รับสินบนเพื่อผลประโยชน์ อันนี้ถือว่าผิดเหมือนกัน เพราะถ้าเขาว่าไปทำลายกรรมสิทธิ์ของอีกฝ่ายนึงทำให้เขาเสียหาย อย่างเช่นอะไรที่เขาบอกรับสินบนก็คือ ตำรวจนี่ ถ้าสมมติว่าเกิดไปรับสินบนก็เกิด การตัดสินลำเอียงแล้ว พอลำเอียงถ้าขึ้นโรงขึ้นศาลกันก็บางทีควายที่ถูกกลายเป็นควายที่ผิดหรือแพ้ก็ดีกันได้ นี่เพราะมีเรื่องของการรับสินบนกันมา นี่ <coughs> อีกอย่างหนึ่ง ที่ว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นชายาโจรกรรม เป็นลักษณะของเจอของการลักเหมือนกันพลาน คำว่าพลานคือทำลาย ให้หมดสิ้นไป พลาน ทำให้เสียหายแก่ทรัพย์สินของผู้อื่น โดย ไม่ได้ถือมาเป็นของตัวเองหรอกแต่ว่าไปพลานไปทำลายก่อน พลาน หยิบฉวย หยิบฉวยนี่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะลักนะ แต่เป็นกิริยาที่เอาของคนอื่นโดยความ <laughs> มักง่าย นะ โดยไม่ได้บอกให้เจ้าของรู้ แล้วก็ถือเอาวิสาสะจนเกินขอบเขตเลยเวลา ถือเอาจนเกินไป ก็ลักษณะว่าหยิบฉวย เนี่ยใช่โจรกรรม เนี่ยมีเจตนาในการทำลายกรรมสิทธิ์ของผู้อื่นเหมือนกัน อันนี้จัดเป็นศีล ข้อสองที่ทำให้เสียหาย <coughs> ทีนี้พิจารณาถึงการกระทำของ ผู้กระทำในกรณีนี้ หลักวินิจฉัยตัดสิน ว่าศีลขาดไม่ขาดนี่มันต้องมีองค์ประกอบปันนี้ท่านผู้ฟัง คือ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าสิ่งของนั้นนั้น ปรปริกะอิตังคือของนั้นมีเจ้า เรื่องมีเจ้าของ ส่วนเรานี่ก็ รู้ ปรปริกะอิตะสัญญิตา คือหมายความรู้ว่าของนั้นมีเจ้าของ ประการต่อมาเถยจิตตัง เถยจิตตังคือจิตคิดจะลัก มีจิตคิดจะลัก ประการที่สี่คืออุปกโม อุปกโมคือมีความพยายามที่จะลัก ใจความพยายาม สุดท้าย เทนะอรนัง นายก้องนั้นมาโดยความพยายามนั้น นี่ครบองค์ห้า เมื่อครบองค์ห้าแสดงว่าศีลข้อที่สองก็ขาด นะ ศีลข้อที่สองก็ขาด โทษของการประพฤติอทินนาทาน หรือว่าลักของเอาของของผู้อื่นนี่ มีวิบากกรรมอยู่5ประการ เกิดในนรก หรือว่าเกิดในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน เกิดในเปรตวิสัย และถ้าว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติต่อไปก็เป็นคนที่ อยากจนเก้นใจไร้ที่พึ่ง ทรัพย์สินสูญหายเสียหาย นี่ลักษณะของโทษ ส่วนอานิสงส์นะท่านก็ ถ้าเกิดว่าเรารักษาศีลข้อที่สองดีนี่เราจะมีอานิสงส์ดังต่อไปนี้ คือเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมาก และก็แสวงหาทรัพย์สมบัติมาได้โดยชอบธรรม ได้โดยง่าย โภคทรัพย์ที่หามาได้แล้วนี่มันคงถาวร ไม่สูญหายไม่เสียหายเพราะโจร เพราะไฟไหม้เพราะน้ำท่วม ในที่สุดคือได้อริยทรัพย์ทรัพย์ทางจิตใจ และจะไม่พบคำว่าอดอยากอยากจนกัดจนหรือว่าคำว่าไม่มีนี่ไม่ค่อยได้ยินกันว่า <laughs> อยู่ที่ไหนก็เป็นสุขเพราะไม่มีใครเบียดเบียน นะ เอาละเดี๋ยวจะตีแรงไว้ตอนต้นรายการว่าวันนี้ <coughs> จะนำเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ มาเล่าให้ฟังท่านฟัง พระโพธิสัตว์ก็คือพระที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ก่อนเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนั้นนี่ก็เรียกว่ากัปที่ห้า นับจากภัทรกัปนี้ไป พระโพธิสัตว์ของเราหรือว่าต่อมาก็คือพระพุทธเจ้านั่นแหละ พระโพธิสัตว์ของเรานี่เป็นพ่อค้าขายของเร่ มีนามว่าเสรีวะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่า เสรีก็ได้นายเสรี พ่อค้าเสรี ท่านก็ เดินทางไปค้าขาย แต่ว่าเวลาไปนี่จะไปกับ เพื่อนอีกคนนึง แต่เพื่อนอีกคนนี้ เป็นคนที่ว่าอันธพาล พูดง่ายๆเป็นคนไม่ดีนิสัยไม่ดี นะ วันหนึ่งนี่ก็เดินทางไปที่นครอริตภุระ ในเมืองนั้นมีตระกูลเศรษฐีเก่าแก่ตระกูลหนึ่ง แต่ว่า ลูกหลานพี่น้องก็ ไม่เหลือแล้ว นะ เหลือแต่เด็กหญิงคนหนึ่งที่อยู่กับยาย ยายก็มีหน้าที่อาชีพรับจ้าง ในเรือนนั้นก็มีถาดทองที่มหาเศรษฐีกับยายนั้น เคยจ่ายซ้อย แต่ว่าถูกเก็บรวมๆไว้กับภาชนะอื่น เพราะว่าไม่ได้จ่ายซ้อยมานานนี่กลายเป็นว่า ลืม ว่าเป็นทองคำ เพราะมันนานมากปนๆกันอยู่ แล้วยายกับหลานก็ลืมไปแล้วไม่รู้ว่าถาดนั้นเป็นถาดทองคำต่อมาพ่อค้าพาลพ่อค้าอันธพาลก็เที่ยวขายของ <coughs> ขายของว่าเนี่ย มีเครื่องประดับสวยๆงามมาถ้าเคยมีของเขามาแลก ปัจจุบันนี้ก็เหมือนบ้านเราที่เขารถ เอาของเขามาแลกไข่หรือ เอาสินค้า มาแลกไข่โทรศัพท์มือถือเขาของยายเขารับซื้อของเขา แล้วมาเอาเครื่องประดับสวยๆงามไป นี่ เด็กผู้หญิงพอได้ยินว่ามีเครื่องประดับสวยงามก็บอกยาย อ๋อยายหนูก็มาซื้อของเขานู่นแล้วก็มีเครื่องประดับกัน เราเอาอะไรไปขายว่าเราเอาอะไรไปแลกว่า ยายก็บอกว่าเราจนนี่เอาอะไรกันแล้วในบ้านเราไม่ใช่มีไรนี่ หลานก็บอกว่า เนี่ยนี่มีถาด เขาอยู่ใบนึง ลองพาไปแลกได้ที่นะว่า ได้ของไหมนะ ยายก็เลยเรียกพ่อค้าอันธพาลนั้นทีนี้ ว่าเอา พ่อค้าเวทีนี้เดียวเวทีนี้เดียว พ่อค้าก็เลย เอาถาดนั้นมาแลกทีนี้ ว่าเป็นของเขาไหม นะพลิกไปพลิกมา เล่น้ำหนักแล้วมันนักเกินได้ถาดอะไรวะ ก็เลยเอาเข็มที่เป็นเหล็ก ขีด ที่ถาด พอขีดก็เห็นว่าเป็นทองคำสวยงามเลย แต่ว่า แกแกล้งทำว่าถาดนี้ไม่มีราคา เพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายในราคาแพง แล้วก็ทำแสดงละครขึ้นมาอ่ะ ถาดใบนี้นั้นสักครึ่งบาท ไม่กี่ตังค์ ทุกๆไม่มีค่าเลย ทีนี้แกแกล้งโยนลงกับพื้นปลิ้ง แล้วก็ไปทีนี้ แต่ว่าในใจคิดไว้แล้วว่าก้าลบก็มาแวแล้วก็มาก็ซื้อทุกๆต่อมาพระโพธิสัตว์ของเราก็เดินทางมาที่บ้านนั้นเหมือนกัน ก็ รองค่ายของเหมือนกัน ทีนี้พูดดีแต่ว่าพระโพธิสัตว์พูดจาสุภาพ เด็กหญิงนั้นได้ยินเสียงพระโพธิสัตว์มาก็บอกกับยายล่ะนูโปกามาอีกคนละลาวยาย ทีนี้ยายก็ <coughs> เอาถาดนั้นไปไอ้เล่ล่ะ พอกาโพธิสัตว์ก็บอกว่าโอ้ นี่ว่ามันเป็นถาดทองคำนี่ โอ้ยยะ ของต่างเกวียนที่เราพามานี่เมื่อเทียบกับถาดแบบนี้แล้วไม่จะเทียบกันได้หรอกถาดนี้แป้งว่าลาว เนาะ แป้งมากมายเลย ก็เลยบอกว่าเอาถ้ากันนั้นเลยกับของต่างเกวียนเลย เราเอาถาดใบเดียวแล้วก็ เอาเพียงตาจังกับตุ้งเก็บใจกองนี่ นะ ที่สุดก็เลย พระโพธิสัตว์ ได้ถาดนั้นไป ก้าลบกล้องปอกาอันธพาลลบมาถึงกระตามว่าในถาดยังอยู่เลยไหม ยายกับหลานบอกว่าใกล้ไปแล้ว แกโกรธโอ้โห ไอ้ยะใกล้ๆไปเอ้ยใกล้ๆไปวะ พอเราว่าใกล้พระโพธิสัตว์ไปเก็บวิ่งตามเก็บตามไปแต่ไม่ทันพระโพธิสัตว์ลงเรือไปแล้ว ที่สุด พอกาอันธพาลคนนี้ก็โกรธโปกใจเจ็บ แล้วก็แกนใจเสียชีวิตอยู่ที่ริมฝั่งตรงนั้นเลย แล้วพวกอากาศ ข้ามภพข้ามชาติ ว่าจะจองเวร <laughs> พระโพธิสัตว์ เนี่ยนี่เราย่อๆเวลาไม่พอกันกัน ที่สุดก็คือ กลับชาติพอเกิดชาติต่อไปก็ กลายเป็นพระเทวทัตนะ พอกาดีก็คือพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านว่า นะ <laughs> วันนี้เวลาหมดเวลาก็ให้เราทั้งหลายมีความสุขในการทำความดี ซื่อสัตย์สุจริตต่อตนเองซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้อื่น และชีวิตเราจะมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป พบกันใหม่ครั้งวันพระหน้าเจริญพร